อากาศหนาวทั้งพิงแดดพิงไฟ <laughs> หนาวลงฉับพลันพี่น้องเอ้ยจักองศาเนาะทางไหนหนาวขึ้นหนองบัวลำพูบ่อุ้ยเฒ่าอากาศหนาวหนาวสิต้มซุปหางงัวคือแซ่บเนาะเฒ่าเนาะเฮ็ดได้สิได้กินละเฮา
มึงไปสั่งเอาร้านตัว สุดหนึ่ง
แพงบ่เฒ่า
สามร้อยกว่าบาทบ่
พอดีละเอามาต้มต้มซุปแกงใส่ผักขี้เหล็กมื้อนั่นแล้ว
ไม่กับแกงมันจะไปกินเหล็ก
อืม ประหยัดกิน
มีหางมีคอมีหูมีปาก
ดี สุดหนึ่งบ่เท่า
สุดหนึ่ง
โอ้คืออยู่ได้ล่ะ จะไปเอามาเฮ็ดกินปีใหม่อยู่ได้ล่ะเฮาเนาะ
อืม
ว่าบ่ ต้มต้มซุปแซ่บๆอืม
นี่ต้ม ซุปก็จะแซ่บเลย
ต้มซุปหางงัวพะนะพี่น้อง พ่อใหญ่ เฒ่า จะสั่งแล้วบ่
โทรสั่งเอาแป๊บเดียว
ดิจัดการเลยเฮานี่ละเมนูข้าวดาวเฮา พ่อใหญ่ตาว่าไปสั่งขาจอกนี่ล่ะมาย่างดีๆ
ขาจอกมันก็ซื้อกระหลำมานำก็ที่ขั้น
เผาดีๆ ส้มตีน
สมเล็บ
อืม ส้มเล็บส้มตีน อ้าวแซ่บเด้อล่ะเฒ่า
ขั้นสมแล้ว
นี่แต่เพิ่นว่า
ขั้นสมใส่กระหลำ
ขาจอกนี่ล่ะเฒ่ามันได้กินหลายอย่างแกงใส่ผักขี้เหล็กก็ได้ นี่ละ ประหยัดกินเอาเฮาบ่ได้กินปีใหม่น้ำหมู่เพิ่น <laughs> ตัดอ้อยได้ก็ไม่กินปีใหม่เมิด หลังปีใหม่ก็ไปตัดอ้อยต่อ
ตัดไปน้ำมดไปน้ำ
<laughs> เท้าคันมันเหรียญบ่แม่นไปถามมึงดูผู้ใดเงินเหรียญในช่วงปีใหม่นี่
เอ้ยไปก่อน
ไปยังเท้า
ไปเอาขางัว
ตี
อืม
เว้ยจะสั่งไว้หรอบ่
อืม
ไปไปมันสิบ่ทันเพิ่นเพิ่นสิเอาไปก่อน